โอ้ แม่ โอเคเรียบร้อยแล้วอะ เป็นไงสวยไหม เจ๊ว่านะมันเหมาะกับเธอมากแล้วก็สวยมากๆด้วย
โอ๊ยเจ๊ส่งอะไรเนี่ยดูสิแก่มากเลยอะหน้าฉันไม่ได้แก่ขนาดนั้นดูสิโบราณโบราณ
ไม่นะ เจ๊ว่านะมันเหมาะกับเธอที่สุดแล้วเนี่ย แล้วก็สวยด้วย นะ
แต่ ดูไปดูมาก็สวยเหมือนที่เจ๊ว่านั่นแหละ ก็อย่างว่าเลยเนาะคนมันเบ้าหน้าดีเนี่ยต่อให้ฉันหัวโลนนะฉันก็สวยบอกเลย
แบตเตอรี่นะพร้อมนะแล้วก็พร้อมโกนด้วย
นี่ไงเจ๊ฉันก็แค่หยอกเล่น
ไปได้แล้วฉันจะกินข้าวฉันหิว
เท่าไหร่อะเจ๊
ก็ราคาเดิมนั่นแหละ
ค้างไว้ก่อน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ย ติดตลอด อย่าเพิ่งมานะลูกค้า ขอกินข้าวก่อน หิวมากด้วย
เจ๊หนูลืมกระเป๋าไว้อะ
โอ๊ยกูนึกว่าใคร กูกำลังจะกินข้าวนึกว่าลูกค้ามาซะอีก
เออเห็นเจ๊บอกว่าจะออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอไปกับฉันไหมเดี๋ยวฉันไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกกินข้าวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะหารถเมล์นั่งไปเอง
งั้นฉันไปแล้วนะบาย
หมดอร่อยเลย กินสักที เขาไม่กินมาแล้ว ฉันน่ะปิดร้านแล้วฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก
ตอนนี้ไม่ได้เหรอคะ หนูขอเวลาแค่ไม่นานอ่ะ
ไม่ได้จริงๆฉันจะออกไปทำธุระ
นะขอจริงๆนะเจ๊ ไม่มีร้านไหนเขาตัดให้หนูเลยอ่ะ
ทำไมน่ะเขาถึงไม่ตัดให้อ่ะ
หนูเป็นมะเร็งค่ะ ผมหนูเป็นแบบเนี้ย ไปร้านไหนเขาก็ไม่ตัดให้อ่ะ
ได้ แต่ต้องรอฉันแป๊บหนึ่งนะให้ฉันเตรียมของก่อน เชิญนั่งได้เลยจ้ะ
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด
จะให้ตัดแบบไหนอ่ะบอกได้เลยนะ
อืม เจ๊ช่วยเลือกทรงที่เข้ากับหนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เป็นมะเร็งเหรอ
ค่ะ
เป็นมานานหรือยัง
ก็ไม่นานมากค่ะ หนูเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกมาสักพักแล้วอะ แล้วก็ไปเข้าพบหมอรับยามา จู่ๆ2 วันเนี้ยผมหนูก็เริ่มร่วง หมอก็บอกแต่แรกแหละว่าผมมันจะร่วงอะ แต่หนูก็ไม่คิดว่ามันจะร่วงเยอะขนาดนี้ไง รู้งี้ไม่น่ารับยามาเลยอะ ยอมตายดีกว่า ถ้าผมมันจะร่วงแล้วก็แหว่งหน้าอายขนาดเนี้ย หนูไม่กล้าออกไปไหนเลยเจ้ หนูเครียดมากเลยนะ
ถ้าคิดว่าตายแล้วดีกว่า ทำไมไม่ตายไปเลยล่ะ แล้วไปรับยามาทำไม ถ้าคิดแบบเนี้ยนะ ถึงมีชีวิตอยู่ มันก็ไม่มีความสุขหรอก
หนูก็ยังไม่อยากตายหรอกเจ้ ก็ยังอยากทำอะไรอีกหลายอย่างอะ ก่อนหน้าเนี้ย หนูทำงานถ่ายแบบ แต่ตั้งแต่ไปทำคีโมมา หนูก็ทำงานต่อไม่ได้เลย สายตาคนรอบข้างอะก็เปลี่ยนไป จนตอนแรกหนูคิดว่า หนูไม่น่าไปทำคีโมเลยอะ หนูน่าจะใช้ชีวิตปกติไป แล้วก็ตายไปเลย มันอาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเจ๊
แล้วพ่อแม่ญาติพี่น้องไปไหนล่ะถึงไม่มีใครดูแล
ก็มีคนให้ดูแลอยู่ค่ะ หนูก็ยังอยากอยู่กับแม่นะ แม่เขาก็ อายุเยอะแล้วด้วยอะ ตอนหนูเข้ารักษาแรกๆอ่ะ หนูก็นึกถึงหน้าเขาเป็นคนแรกอะแหละ หนูก็แอบคิดเหมือนกันนะว่า ถ้าหนูตายขึ้นมาจริงๆอ่ะ แม่เขาจะอยู่ยังไง เขาจะมีความสุขไหม หรือมีคนดูแลเขาหรือเปล่า เขาก็คือเหตุผลเดียวนั่นแหละ ที่หนูยอมทำคีโมอ่ะ แต่หนูสับสนมากเลยเจ้ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูคิดอะไรในหัวอยู่เหมือนกันอ่ะ
อย่าคิดเยอะ ปล่อยใจให้มันสบายสบาย ตอนนี้ที่เป็นอยู่ มันก็คือคำตอบแล้วนี่ ทำคีโมไป รักษา เพื่ออยู่กับพ่อกับแม่กับครอบครัวที่เรารัก แค่รักษาไม่กี่ปี เจ๊เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องดีขึ้น คนอื่นทำร้ายเรา แต่เรายังเลือกที่จะหนี แต่ทำไมถึงทำร้ายตัวเองล่ะ มันหนียากนะ เจ๊เปิดร้านอยู่ที่นี่ วันหลังถ้าจะมา ตัดมาดัดหรือมาย้อมหรือทำอะไรก็ได้ มาได้เลยนะ เสร็จแล้ว ทรงนี้ก็ดูดีนะ มันเข้ากับเบ้าหน้าของเธอ
โอ้โล่งเลยอ่ะเจ๊
เป็นไง
ขอบคุณมากค่ะ เท่าไหร่คะ
อุ้ยไม่เป็นไร วันนี้นะเจ๊ทำให้ฟรี บนโลกเนี่ยนะมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อยู่เยอะ แต่ก็อย่าไปจดจ่อกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ดีกว่า
เจ๊ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะกลับมา ทำสีผม
รักษาตัวให้ดีล่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งตายก่อน
ค่ะ
โชคดีนะ